Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องมีนานะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะมีนานะคะมีรถดีๆมานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถสามประตูนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยเป็นชุดนอกทั้งชุดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ กลัวพลาดนะคะ อย่าเพิ่งรีบกดออกนะคะ เดี๋ยวมีนาพาไปดูกันเลยค่ะ ทาดา วันนี้นะคะน้องมีนานะคะมานั่งอยู่กับน้องสามดออยู่ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้นะคะมีนาพามาพบกับใครเอ่ยลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่เป็นสาวกของรถสามประตูนะคะมีนาเชื่อเลยนะคะว่าคุณลูกค้าจะต้องรู้จักน้องเป็นอย่างดีแน่นอนเพราะคันนี้นะคะเป็น Civic สามดอนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะน้องเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะบอกเลยว่ารถนะคะ เป็นยี่สิบปีนะคะบอกเลยว่าแก่กว่ามีนาด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าน้องสภาพคือแบบดีมากๆเลยนะคะน้องนะคะมาพร้อมแบบชุดสีแบบว่าสีแดงแดงนะคะแสบตาแบบนี้เลยบอกเลยว่าสภาพสีของเขาเนี่ยกริบมากเป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมีนาจะพาไปชมรอบๆคันกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาดูภายในเย็นห้องเครื่องกันเลยนะคะเปิดฝาท้ายหลังกันดูเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยคันนี้เขาสวยกันขนาดไหนค่ะไปชมกันเลยค่ะเรามาอยู่กับสภาพด้านหน้ารถของน้องกันนะข้างหน้าตรงนี้นะคะหลายๆคนต้องออกแล้วนะคะว่าอ๋อน้องสามดอสามประตูนี่เองนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะสภาพของเขาเนี่ยสวยมากๆจริงๆค่ะจากที่ดูตรงนี้นะคะฝากระโปรงของเขานะคะบอกเลยว่าไม่มีรอยนะคะไร้รอยมากๆนะคะสีแดงสดๆแบบนี้สวยงามกันมากๆเลยค่ะด้านหน้ารถของเขาตรงนี้นะคะจะเป็นโคมไฟแบบนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูโคมไฟกันใกล้ๆนะคะอ่ะบอกเลยว่าโคมไฟของเขานะคะตรงนี้จะเป็นตัวโคมดำนะคะบอกเลยว่าคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะข้างล่างตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะบอกเลยว่าคือแบบว่าดูตรงนี้นะคะมันสวยมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องนะคะรถเนี่ยค่อนข้างหลายปีแล้วแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าของเดิมของเขานะคะดูแลรถมาได้สวยมากจริงๆนะคะเพราะว่าเราดูจากตรงนี้คือไร้ที่ติมากๆบอกเลยว่าลองสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะลองเปิดไฟแล้วนะคะกลางคืนเนี่ยมองชัดมองสว่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าตรงนี้จะมัวหรือเปล่านะคะบอกเลยว่าไม่มัวแน่นอนนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราจะพาไปดูล้อของเขากันนะคะบอกเลยว่าล้อของเขานะคะใครเห็นนะคะบอกเลยว่าคุ้นตาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าล้อของเขานะคะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด แบบนี้นะคะขอบสิบห้านะคะบอกเลยว่าเป็นสีชาแบบนี้นะคะมาตัดกับรถสีแดงๆแบบนี้นะคะได้ดีมากจริงๆนะคะบอกเลยว่าวัยรุ่นไทยของเรานะคะใครเห็นนะคะก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าล้อ ที อี สามเจ็ด ตรงนี้นะคะวัยรุ่นไทยของเราเนี่ยค่อนข้างฮิตมากเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะได้มาพร้อมล้อนะคะพร้อมสีแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเข้ากันได้ดีมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปตั้งแต่ข้างนี้กันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้กันก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้นะคะจะเป็นไฟด้านข้างของเขาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไฟด้านข้างของเขาอย่างนี้นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแบบว่าลายคาดมาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยมากตัดได้ดีกับสีรถนะคะ กระจกข้างของเขาก็เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ กระจกไม่มัวนะคะ บอกเลยว่ามองในรถออกมานะคะ บอกเลยว่ามองง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ด้านข้างของเขาก็จะเป็นกระจกแบบนี้เนาะ ก็คือว่าตรงนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของกระจกตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าเป็นเพราะฟิล์มนะคะ ไม่ใช่เพราะว่ากระจก ตรงนี้นะคะก็เป็นที่เติมน้ำมันนะคะ บอกเลยว่าสวยๆนวลๆแบบนี้นะคะไร้ที่ติเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่ามองมองดูแล้วนะคะ โอเคหมดเลยนะคะ ทุกส่วนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเป็นด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ คาดมาแบบนี้นะคะ สีแดงแดงแบบนี้นะคะ ข้างหลังของเขานะคะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ค่ะคุณลูกค้า บอกเลยว่าเวลาฝนตกนะคะ ไม่ต้องกลัวมองกระจกหลังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขามีที่ปัดน้ำฝนมาให้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟข้างๆของเขาแบบนี้ ไฟข้างๆสองด้านแบบนี้เนาะ เป็นไฟหลังนะคะ บอกเลยว่าก็สวยงามนะคะ ตามรุ่นของเขานะคะ แอบมีสติกเกอร์ตรงนี้นิดนึงนะคะคำว่ากูขับสามประตูนะคะ บอกเลยว่าก็ตรงนี้นะคะสำหรับเจ้าของเก่านะคะ ก็น่าจะรักน้องน่าดูนะคะ เพราะว่าตรงนี้รักสามประตูกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายทะเบียนของเขานะคะ เป็นตัว H ตรงนี้เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็คือที่ว่าทางเจ้าของเก่าเขาแต่งมา บอกเลยว่า น้องมีนาไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เชื่อว่าวัยรุ่นทุกท่านเนี่ยรู้แน่นอน ในเรื่องของปลายท่อของเขานะคะ ก็เป็นท่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งมาบอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ เสียงเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เพราะนิดนึงนะคะสำหรับใครชอบเบนซินนะคะ จะรู้เลยว่าสายนี้นะเสียงเขาเป็นกันยังไงนะคะ บอกเลยว่างั้นๆถูกใจแน่นอนค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะกำลังอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าภายในของเขาเนี่ยสวยงามมากเพียงใดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะไปเลย อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราพามาดูภายในของเขากันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขานะคะ ตรงนี้คือสวยมากนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยMOMOนะคะ ที่สำคัญนะคะ ได้แบบว่าเบาะแท้นะคะคุณลูกค้า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเบาะนะคะ Recaro นะคะ อาร์ เอส สาม นะคะ บอกเลยว่าของแท้ค่ะ คุ้มมากๆนะคะ แค่เบาะเนี่ยก็บอกเลยว่าได้ของแท้ก็คุ้มไปแล้วนะคะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นพวงมาลัยของMOMOนะคะ บอกเลยว่าหล่อๆแบบนี้นะคะ ส่วนแผงไม้ของเขาตรงนี้นะคะ ก็เป็นไม้ตัวนอกนะคะ แล้วก็ภายในของเขาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกระสอบม่วงค่ะคุณลูกค้าเป็นกระสอบม่วงนะคะ เป็นชุดนอกนะคะ ที่มาจากนอกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คอนโซลของเขาก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และกระจกหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะมาเดิมๆนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขานะคะ ก็จะมีเป็นในเรื่องของปรับแอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบนี้นะคะ ข้างหลังตรงนั้นก็จะมีลำโพงอยู่ทางด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะคันนี้ ในคันนี้นะคะก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบตเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าคันนี้นะคะ คือทำมาแล้วนะคะ ครบๆจบๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ ขับได้ดีนะคะ ขับง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ อย่าเพิ่งรีบปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องกันให้ดูนะคะ ว่าน้องหล่อแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันเลยนะคะ ว่าด้านหลังของเขาเนี่ยสามประตูคันนี้เนี่ยเขาหล่อมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันเลย ตรงนี้นะคะในส่วนข้างหลังของเขานะคะ บอกเลยว่าสามารถนั่งได้อีกสองท่านนะคะ หรือสามท่านก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเบาะของเรานะคะได้พับเอาไว้นะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เห็นสภาพของเขาก่อนว่าเขาพับมาแล้วเนี่ยเป็นหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระสอบม่วงแบบนี้นะคะ เบาะของเขาที่เห็นข้างหลังแบบนี้นะคะ เป็นในส่วนของ X-Bar ของเขานะคะ ที่ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าหล่อๆกันเลยแบบนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบอยู่แล้วบอกเลยว่าซื้อคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีของเล่นอะไรดีๆ มาให้เราแล้วตั้งมากมายนะคะ บอกก่อนเลยว่าใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณลูกค้าค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน น้องมีนาขออนุญาตการันตีเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่อยากจะเห็นนะคะ ว่าตอนที่น้องเปิดเบาะมาเนี่ยหล่อแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะพาไปชมหน้าเครื่องกันเลยค่ะ ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องของเขากันนะคะ บอกเลยว่าตัวเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่อง วี เทค นะคะ บี สิบห้า ดี นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าเครื่องของน้องนะคะ มาแบบว่าเป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสายซิ่งนะคะ ต้องเข้ามาดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยน้องทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ แต่ที่หนูดูในส่วนของตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าการใช้งานของเขาเนี่ยดีแน่นอน เพราะเครื่องของเขายังแน่นๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาชมหน้าเครื่องกันใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสภาพรอบๆนะคะ ที่น้องมีนาพาไปดูกันวันนี้ เจ้าน้องสามดอสีแดงสดคันนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ มีนานะคะก็จะต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ถ้าใครถูกชะตากับน้องสามดอคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมีนาจะบอกราคานะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่หนึ่งแสนนะคะแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากซื้อสดคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมีนานะคะ จะปักเบอร์เอาไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ สามารถโทรเข้ามาหามีนาได้นะคะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าใครนะคะที่ว่าอยากจะมาดูน้องนะคะโฉมจริง ๆนะคะ คันแบบว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะ มาดูตัวจริงของน้องนะคะ บอกเลยว่านะคะ สามารถมาได้ที่กรุงเทพนะคะ เขตหนองจอกนะคะ ถนนเลียบวารีคูขวากันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าร้านของมีนานะคะ อยู่ใกล้กับสำนักงานเขตหนองจอกนะคะ สามารถปักหมุดนะคะ พิมพ์คำว่าล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ก็ขึ้นเช่นกันนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้ location นะคะ เดี๋ยวมีนานะคะจะปักเอาไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้นะในใต้รายละเอียดของคลิปนี้นะคะ จะมีลิงก์ของ location นะคะเอาไว้ให้นะคะ พร้อมเบอร์โทรของมีนาด้วยนะคะ ใครนะคะที่ว่าอยากที่จะมาดูน้องนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ เปิดกันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นกันเลยนั่นเองนะคะ เปิดกันทุกวันนะคะ วันหยุดนะคะตาเดิกร้านเราก็ไม่ปิดนะคะ สามารถแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะคะ เราจะมีคลิปส่งท้ายนะ สตาร์ทน้องสามดอคันนี้ให้ดูนะคะ ว่าเสียงของเขาเนี่ยเร้าใจกันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ